สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาแจกสูตรวิ่งล่าง2ตัวง่ายๆนะครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ สูตรนี้นะครับ จะใช้แค่รางวัลที่1 6ตัวเท่านั้นนะครับ จะไม่ใช้ เลขหน้าเลขท้ายนะไม่เอานะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็เข้าดีก็เป็น10งวดเลยนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ มาดูสูตรง่ายๆกันบ้างนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ จะใช้หลักแสน บวกหลักหน่วยบนนะ4ครั้งนะครับ บวกหลัก10ล่าง บวก6คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวก3จะมีตัวเลข2ตัวนะครับมาดูย้อนหลังงวดแรกนะครับ สูตรนี้คำนวณได้5กับ8ออก85นะครับ งวดนี้ เข้า ทั้ง2ตัวนะครับ เข้าทั้ง8เข้าทั้ง5นะครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้5กับ8ออก89นะครับ งวดนี้ เข้าเลข8ก็ มาในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้6กับ9ออก61เข้าเลข6มาใน10ล่างนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้9กับ2ออก09เข้าเลข9นะครับ ในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็งวดถัดมานะครับคำนวณได้เลข4กับ7นะครับ ออก43เข้าเลข4ในตำแหน่ง10ล่างนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้9กับ2นะครับ ออก79เข้าเลข9ในตำแหน่งหลักหน่วย ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้7กับ0นะครับ ออก78เข้าเลข7ในตำแหน่งหลัก10แถวแรกนี่เข้ามา5งวดติดเลยนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้6กับ9นะครับ ออก90เข้าเลข9ขยับมาเป็นเลข9ในตำแหน่งหลัก10ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้7กับ0ออก79เข้าเลข7นะครับ ในตำแหน่งหลัก10นะครับ งวดถัดมาคำนวณได้4กับ7ออก17นะครับ เข้าเลข7ในตำแหน่งหลักหน่วย งวดถัดมาคำนวณได้03ออก60เข้าเลข0นะครับ ก็ถูกนะครับ งวดล่าสุด คำนวณได้4กับ7ออก42นะครับเข้าเลข4ในตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ สูตรมีตัวเลข2ตัวนะครับก็ สลับกันออกบ้างนะครับ เข้ามา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12งวดนะครับสำหรับสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับคำนวณก็ไม่ได้ยากนะครับมาลองดูตัวเลขในวันนี้นะครับ ก็จะใช้หลักแสนนะครับเลข5บวกหลักหน่วยบนเนี่ยนะครับ4ครั้งนะครับ3 4 12นะครับ บวกหลัก10ล่างในเลข4สูตรจะบวก6คงที่นะครับ อาจจะบวกกันแค่นี้นะครับเลขหน้าเลขท้ายพวกนี้เราไม่ใช้นะครับใช้แค่รางวัลที่1แล้วก็เลขท้าย2ตัวล่างเท่านั้นนะครับ5นี่บวก12ได้17 17บวกอีก4ได้21 21บวก6ได้27ได้เลข7เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร บวก3ดังนั้น7บวก3ได้10ก็คือ0ได้70นะครับ ได้เลข7ได้เลข0ในวันนี้ จะมาเลข7หรือจะมาเลข0เดี๋ยวช่วงเย็นถึงจะรู้คำตอบนะครับเลข7ก็สวยเหมือนกันนะครับเลข7เพราะว่าสูตรวิ่งล่างเก่าก็มี5มี7วันนี้จะเป็นเลข7หรือจะเป็นเลข0 4 โมงเย็นถึงจะรู้คำตอบนะครับ ในชุดสรุปผมเนี่ยเราก็มีทั้ง2ตัวเลยนะครับ7ก็มี0ก็มีนะครับ นี่นะครับรัฐบาลไทยในชุดสรุปนะครับ2ตัวล่างให้เด่น5กับ7นะครับ ก็จะมี50ถ้า5มานะครับ5มามี50ถ้า7มาก็จะมี70 71 72นะครับถ้า0ถ้า5มาก็มี50 51 52นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผม ว่าเลข0มันน่าจะมานะวันนี้นะครับ ผมชอบเลข0นะครับ ใครจะชอบเลข7ก็ไม่ว่ากันนะครับในนี้ก็จะมี เลข7อยู่70 71 72นะครับ ไม่ตัวใดตัวหนึ่งแหละนะครับถ้าจะไม่เลข5ก็เลข7นี่แหละ นะครับ อาจจะมาคู่กับเลข0นะครับ ขอให้มาแล้วกันนะครับถ้ามาเนี่ยงวดหน้าท่านผู้ชมก็เอาสูตรนี้นะครับไปคำนวณต่อได้เลยนะครับถือว่าแจกสูตรง่ายๆไปนะครับ ก็เข้ามา12งวดเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ